ดูครับเพื่อนๆ เยอะมาก เต็มยอดไม้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิครับ คืนนี้เดี๋ยวผมจะไปเก็บแมงอีนุนครับ พอดีเจอที่มันเกาะที่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้อยู่ข้างๆกระท่อมครับ ไม่ได้ไปเก็บไกลเลย นี่ครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยซูมให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครับ เยอะมากไม่รู้เห็นไหมนะครับในกล้อง นู่นครับ เพียบเลย ไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมได้แค่นี้ครับนู่นครับเพื่อนๆครับ เยอะมากเพียบเลย เต็มกิ่งเต็มก้านเลยนะครับนี่ นู่นครับ มุมกว้างสักหน่อย แต่ไฟก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับคนเก็บ คนเก็บก็กำลังเก็บอยู่ครับ <laughs> เพียบเลย แป๊บเดียวได้เริ่มได้เยอะครับ
โอ้ยอยู่ข้างบน
ด้านนอกพัดไม่มีนะต้องใส่ลมแรงนะ
ลมแรง
เก็บต้นนู้นต่อครับ เพียบเลย ครับมันโอ้กระจายหมด จับอันนึงมันก็
มันยังไม่ดึกไง ต้องดึกกว่านี้
โดนใบมันก็ไปแล้ว
มีโนนยังเพิ่งเห็นมาเลย
ตอนนี้ก็พักเบรกครับ เพราะว่า เขาเริ่มบินลงด้านล่างเยอะแล้วครับก็เลย พักสัก นิดนะครับให้เขาขึ้นเกาะใหม่แล้วค่อยจะเก็บเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆกระท่อมนะครับทางก็เพิ่งทำเสร็จไปนะครับหลังจากคลิปที่ผม เดินขึ้นเขาฝั่งนี้ อ่า ช่วง ทำคลิปเดินขึ้นเขา ด้านฝั่งกระท่อมผมคลิปแรกๆนะครับ ขึ้นฝั่งนี้ได้ไม่นานนะครับเขาก็ทำทางมาฝั่งกระท่อมผม เพิ่งเสร็จไปนะครับ เสร็จไปไม่กี่เดือนนี้นะครับ แต่ก็สุดแค่นี้ครับใกล้ๆครับไม่เลยกระท่อมผมไม่เยอะครับ ก็ยังไม่ ทำตลอดสายนะครับ จะ ไปโผล่อีกคุ้มหนึ่งฝั่งนู้นครับ ถ้า ถ้าทำต่อกันนะครับถ้าทำไปถึงกันมันก็จะทะลุอีกคุ้มหนึ่ง แต่อีกคุ้มหนึ่งฝั่งนู้นเขาก็ทำมา จนถึงช่วง ไล่ชาวบ้านฝั่งนี้แล้วนะครับเกือบสุดแล้วครับตอนนี้เหลือช่วงกลางที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ต้องต่อช่วงกลางก่อน ดูครับเพื่อนๆเยอะมาก เต็มยอดไม้เลย นู่นครับหลานกำลังเก็บอยู่
เราออกไปหลายวันแล้วเราไม่ได้มากิน
อืมรอยมีรอยใบกินใบพอสมควรแล้ว
นู้นมันกินต้นพุ่มสแกก่อน
กูสแกกูเดินดูแล้วมันไม่มีมันมีไม่กี่ตัว เลยไม่เก็บ โอ้
นะเต็มหัวเลย
เออ
จับไปโดนตัวท่าน
นี่ครับก็ได้ประมาณนึงแล้วครับ พอถ้วยอยู่นะครับนี่ ทอด ตอนเช้าก็น่าจะพอถ้วยอยู่ครับ ประมาณถ้วยนึง ถ้วยเล็ก ผมก็จะทอดแบบกรอบไปเลยนะครับ ถ้าคั่วเอา ผมว่าปีกมันยังเหนียวอยู่นะครับ มันกินยากครับ ผมก็เลย ทอดแบบกรอบไปเลย มันจะได้ กินง่ายครับ แล้วก็ กินไปได้ทั้งปีกเลยนะครับ เพราะว่าปีกก็กรอบไปด้วยนะครับ เสียงแม่อันสี่ไปไหนวะ หอมไปเยอะไปแล้ว ทอดกรอบๆเลย เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทอดเสร็จ ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ได้จานหนึ่งเลย ผมก็จะโรยรสดีลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงนะครับ โรยลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากันครับ ให้รสดีมันกระจายทั่วๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ